รวมโปรวิตามินรวมและแร่ธาตุรวมมาบอกต่อกันค่ะ สายทำงานหนักไม่มีเวลาดูแลตัวเองกินอาหารไม่ครบห้าหมู่ควรมีเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ วิตามินรวมจากแบรนด์ดังไบโอแคปตัวนี้มียอดขายสูงมากเลยนะคะ หนึ่ง ขวดมี สามสิบ แคปซูลตอนนี้โปรราคาดีมากค่ะ ซื้อวิตามินรวม หนึ่ง ขวดแถมฟรีซิงค์ไบโอแคปอีก หนึ่ง ขวดในราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ตัวต่อมาจากแบรนด์ฟาร์มาเทควิตามินรวมใน หนึ่ง แคปซูลประกอบด้วยวิตามินรวมและแร่ธาตุรวมกว่า ยี่สิบสี่ ชนิดเลยนะคะ ปกติขวดละ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ราคาโปรน่ารักมากค่ะ เพียงขวดละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ตัวนี้วิตามินรวมจากแบรนด์วิตามินพลัสค่ะ ใน หนึ่ง แคปซูลประกอบด้วยวิตามิน บี หนึ่ง ถึง บี สิบสอง วิตามิน A C D E K ไม่พอยังมีแคลเซียมแมกนีเซียมซิงค์และแร่ธาตุอื่นๆอีกด้วยอัดแน่นใน หนึ่ง แคปซูลเลยค่ะ ตอนนี้ราคา แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หายากมากเลยราคานี้ ต่อมาวิตามินรวมแบรนด์อินูวิคใน หนึ่ง แคปซูลมีวิตามินรวมและแร่ธาตุรวมเน้นๆเลยนะคะ ตอนนี้ทางแบรนด์จัดโปรสุดคุ้มเพียงซื้อวิตามินรวมตัวนี้รับฟรีวิตามินซีไวต้าเทคในอีก หนึ่ง ขวดในราคา เก้าสิบเก้า บาท คุ้มมากเลยนะคะ ได้ถึง สอง ขวดเพียง หนึ่ง แบงค์แดงเท่านั้น ตัวสุดท้ายค่ะ วิตามินรวมและแร่ธาตุรวมจากแบรนด์โอเนทิเรลตัวนี้ก็ประกอบด้วยวิตามิน A B C D E K รวมถึงแร่ธาตุอีกหลายชนิดเลยค่ะ หนึ่ง ขวดบรรจุ สามสิบ แคปซูล ราคาปกติขวดละ สี่ร้อยยี่สิบ บาท แต่ตอนนี้เพียงขวดละ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยไม่ควรพลาดนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิตามินและแร่ธาตุรวมทั้ง ห้า แบรนด์ที่ราคาสุดคุ้มได้รวบรวมไว้ให้แล้วในตะกร้าด้านล่างนะคะ ครั้งหน้าจะมีโปรเด็ดของอะไรแบรนด์ไหนจะมาชี้พิกัดให้อีกนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ